สวัสดีวันสุดท้ายของเดือนมกราคมนะคะ วันนี้ส้มก็มาส่งการบ้านให้เหมือนเดิมเลยนะคะ พอดีว่าส้มเห็นในเพจ Walk for Peace นะคะ ก็เห็นมีแจ้งว่าช่วงนี้นะคะ ท่านปัญญากราภิกขุเนี่ย ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่นะคะ ก็มีให้ น้ำเกลือแล้วก็ให้ยาต้าน อักเสบด้วยนั่นเองนะคะ แล้วก็ท่านก็จะเดินรั้งท้ายสุดท้ายของแถวเลยนะคะ แล้วก็ วันนี้เองนะคะก็ ท่านเองก็ไม่ได้ออกมาเทศนะคะ แต่ว่าจะเป็น พระอีกรูปหนึ่งนั่นเองนะคะ ก็เดี๋ยวไปฟังกันเลยค่ะ
So
วันนี้อาตมาอยาก จะมาพูดถึงเรื่องของความสงบนะ
I would like to talk about the peace, but inside the mind.
แต่ภายในจิตใจนั้น
Inside the mind
รู้ไหมว่า
that I used to practice
ภายในจิตใจเนี่ยอาตมาเคยฝึกมาก่อนนะ
before. And the Bhante Panyakara,
และพระอาจารย์
he practiced
ปัญญากระ
like a mindfulness
ท่านก็ได้ฝึกสติอยู่กับลมหายใจ
with breathe in and breathe out.
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก
When breathe in, the air from the nose.
ดูลมหายใจที่เข้าผ่านรู จมูก
Breathe out the air from the
ลมหายใจออกผ่านทาง รูจมูก
nose too. But we like to pay attention
เราจะต้องให้ความสนใจ
about breathing and breathe out.
กับลมหายใจที่เข้าออก
You have to know
ต้องรู้
every moment.
ทุกๆการเคลื่อนไหว
Usually,
โดยปกติแล้วพวกเราก็หายใจเข้าหายใจออก
we breathe in and breathe out. It's always, all the time.
แต่ไม่ใช่ตลอดเวลานะ
But we never
ที่เราจะจดจ่อ
concentrate.
อยู่กับลมหายใจ
We don't have mindful about that.
เราไม่ได้มีสติอยู่กับมันเท่าไหร่นะแต่ถ้าเรามาฝึกทำสมาธิ
But if we practice meditation, we sit in somewhere else,
เรา นั่งที่ไหนก็ได้
usually in the morning or evening.
ไม่ว่าจะตอนเช้าหรือตอน
When you go to sleep,
เย็น หรือก่อนนอน
try to take meditation
พยายาม ที่จะทำสมาธิก่อนนะ
first, and
อย่าไปใช้
don't use with
คนรักให้มากนัก
you say lover. What is
คนรักหมายถึงใครรู้ไหม ใช่มือถือนั่น
the lover is your cell phone.
แหละ คนรักของเราก็คือมือถือของเรา
And spend your time
อย่าไปใช้เวลาอยู่กับมันมากนัก
with yourself.
ให้กลับมาอยู่กับตัวเอง
Watch your breathing and breathe out.
ให้กลับมาดูลมหายใจเข้าลมหายใจออก
As he mentioned about.
ซึ่งพระอาจารย์ท่านก็เคยพูดถึงเอาไว้
But for my experience, when I take meditation,
อย่างตัวอาตมาเองนะ ตอนที่เริ่มฝึกทำสมาธิ
1 to 7, 1 to 8,
ก็จะนับ 1 ถึง
1 to 9, 1 to 10,
7 1 ถึง 8 1 ถึง 9 1 ถึง 10 หรือ
or 1 to 11,
1 ถึง 11 ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราจะใช้
depend on how many minutes you have.
เวลานั่งนาน
If you have more time, you want to count to 15, it's okay.
กี่นาที ถ้า เรา สามารถนั่งนานได้ก็นับถึง 15 ได้เลย
But
แต่ถ้าเราลืมนะ
if you forget, don't worry.
ไม่เป็นไร
Don't worry.
ไม่ต้องกังวลไป
Because
เพราะว่า
when you close your eye
เวลาที่พวกเราหลับตาลงหรือเราพยายาม
or you try to make the mind
ที่จะ
calm down
ทำให้จิตใจ เราสงบลง
or to be one's mind.
พยายามที่จะ
Meditation like I try to be one's mind,
ให้จิต รวมเป็นหนึ่ง
because the mind is wandering and wandering.
เพราะว่า โดยปกติแล้วจิตมันก็จะฟุ้งซ่าน วิ่งไปทั่วเลย
When the thoughts coming up,
เวลาที่มีความคิดผุดขึ้นมา
whatever
อะไรก็ตามที่เรา
you remember in your mind is come up
จับได้ ใน จิตของเรามันก็จะออกมา
and let it go.
ให้เราปล่อยมันไปซะ
Let it go.
ปล่อยวา งลง
What you see, what you hear,
ไม่ว่าเราจะเห็นอะไรได้ยินอะไร
what you smell, what you taste, what you touch,
ได้ กลิ่นอะไร ได้รสสัมผัสอะไร หรือว่าสัมผัสหรือว่าคิดอะไรก็
what you think.
แล้วแต่
Let it go, go
ให้เราปล่อยมันไปอีกครั้งนะ
again and again.
ปล่อยมันไป
Time to time, day by day, week by week,
ให้เราใช้เวลาค่อยๆฝึก ไปนะอาจจะเป็นวัน เป็นอาทิตย์เป็นเดือน
month by month. Depend
มันก็ขึ้นอยู่กับ
on how about your mind.
ว่า เรามีสติกับจิตเรามากแค่ไหน
If you don't think too much,
แต่อย่าไปคิดมากนะ
when the mind is pure,
เมื่อไหร่ก็ตามที่จิตของเรามันผ่องใส
you speak
เวลาที่เราพูดเราถาม
or act, the happiness is follow you.
ความสุขมันก็จะตาม เรามาด้วย
Whatever you do,
ไม่ว่าเราจะทำอะไรก็ตาม
however your life is really difficult,
ไม่ว่าชีวิตของเรามันจะยากลำบากสักแค่ไหน
it's really about the problem, whatever problem,
ไม่ว่าชีวิตจะเจอปัญหาอะไรเข้ามาก็ตาม
you say, I can do it.
เราก็จะบอกกับตัวเองว่า
I never give up,
ฉันทำได้ ฉันจะไม่ยอมแพ้
you know. So, and after that,
และหลัง จากนั้น
you love the whole world.
เราก็จะ รักโลกใบนี้
It's not only the human being.
ไม่ใช่ แค่ด้วยความเป็นมนุษย์นะ
You feel like you love
แต่ว่า
the animal either, the animal too.
เราจะรู้สึกรักมันจริงๆ รักสรรพ สัตว์ทั้งหลายด้วย
You know, that is
เพราะ ว่าจิตของเราเริ่มมีความสงบสุขแล้ว
they have peaceful with practice
เราฝึกสติ
mindfulness. And
มันก็ จะทำให้เรา
we have mindfulness,
มีสติอยู่กับทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำ
whatever we do, driving or working
ไม่ว่าจะขับรถหรือว่าทำงา
or,
น
you know, I think it's everything.
เรียกได้ว่ามีสติอยู่กับทุก อย่างเลย
You know about yourself. If you ask yourself, what
เรา รู้จักตัวเองมากยิ่ง ขึ้น
are you? Or you are husband,
เช่นถ้าเราถามว่าเราเป็น ใคร
you can take care of your wife
เราอาจจะเป็นสามีของใครสักคนหนึ่ง เราก็จะดูแลภรรยาของเราเป็นอย่าง
really well.
ดี
If you say you are wife,
ถ้าเราบอกว่าเราเป็นภรรยา
you can take care
เราก็จะ ดูแลสามีของเราดีเช่น
your husband.
กัน
If you said I am a parent,
ถ้าเราบอกว่าเราเป็นพ่อแม่
you take care about your children
เราก็จะดูแลลูกๆ ของเราเป็นอย่างดี
very well. If you
และถ้าเราถาม
ask yourself, I have a
ตัวเองว่า
son or daughter,
เรามีลูกชายหรือลูกสาว
you love your parents,
เรา ก็จะรัก
you know,
พ่อแม่ของเราด้วย
the friends, the co-worker,
ไม่ว่าจะเพื่อนเพื่อนร่วมงาน
just everyone.
และทุกๆคน
That we have peace.
ถ้าทุก คนมีความสงบสุข
We have peace.
ในใจ
We have no more
พวกเราก็จะไม่มีความเกลียดชังต่อกัน
hatred. The hatred. We don't have to
เพราะว่าโดยปกติแล้ว
Usually the people
ก็คงไม่มีใคร
doesn't like it. The hatred
ชอบ ให้ใครมาเกลียดมาโกรธ
or the anger, nobody like it,
จริงไหมไม่มีใคร
but
ชอบอยู่แล้ว
it's stuck in your mind.
แต่มันติด ค้างอยู่ในใจเรานี่ไง
But when we have mindfulness,
แต่ถ้าเราฝึกสติ
like it's gone by
นะ มันจะหายไปเลย
itself. That I like to call this the real
ซึ่งสิ่งนี้แหละที่อาตมาจะเรียกว่า
or the permanent
มันคือความจริง
peaceful
ที่แน่นอน
peace.
นั่นก็คือความสงบในใจเรานี่แหละ
Today we don't have much time and it's too cold.
สำหรับ วันนี้นั้นอาจจะไม่มีเวลามาพูดคุยกันมากนะ
So
เพราะ ว่าอากาศค่อนข้างหนาว
thank you very much.
ขอให้ทุกคนดูแลตัวเองนะ
And if you have any question,
แต่ถ้า ใครมีคำถามนะ อาตมา
we don't have time about that.
คงไม่มี เวลาให้จริงๆ แต่ถ้าใครอยากจะเอาดอกไม้มาให้
If you want to offer the flower to the monk, please.
เหล่าพระสงฆ์ที่นี่นะ ก็เอามาให้ได้เลย
<laughs> Because my head is getting cold.
รู้ไหมตอนนี้หัวอาตมาเย็นมาก
But
ๆ แต่อย่างไร
anyway,
ก็ตามนะ
thank you so much.
ขอขอบคุณทุกคน มากๆเลย
We try to do the best for everything,
พวกอาตมาจะพยายามทำให้ดีที่สุด
for everyone,
สำหรับทุกๆคน
for our country,
สำหรับประเทศ ของเรา
for the whole world.
และสำหรับโลกของพวกเรา
Because
เพราะ ว่า
we love
พวกอาตมาก็รักทุกคน
everyone, like our world,
เหมือนกับเป็นครอบครัว
the same family.
เดียวกัน
Thank you.
ขอให้มี ความสุขและมีความสงบสุขทุกคนนะ
May you be well, happy, and peaceful.